สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่หม่อนจ้ะเวลาก็หัวก็ตื่นเนาะค่ะ ก็เลยสิเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์พี่หม่อนจ้ะ
เดี๋ยวแม่ไปดับไฟ
ไปดับพัดลม ไปละ
Happy birthday to you
เอา Happy birthday to you
ฮ่าฮ่า
Happy birthday Happy birthday ผิดคีย์ป่าวะเอาลอง <laughs> Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่หม่อน
อุ้ยเดี๋ยวทาก่อน ลองจบยังเนี่ย
จักว่า
Happy birthday to you.
ถึก <laughs> เอาพอทอ to you อธิษฐานก่อน เอาจากคือว่าเบิ่งน้ำเขาว่า เย้ กินได้
ว้าบ่รู้ว่าเขาสิมา
โอ้มากินรถได้เนี่ยหอมมือมือเลยอบควันเทียน
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่หม่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ขอบคุณแทนพี่หม่อนพร้อมค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าบ๊ายบาย
พี่หมอนขอบคุณไหมลูกพี่หมอน